สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ เออ กลับมาอยู่ กันในกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ Blitz Week Dungeon เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผม dungeon นี้นะครับจะเปิดให้เข้าฟรี คืนวันจันทร์ตอนห้าทุ่มนะครับ ก็คือคืนนี้นั่นเอง อ่าเรามาดู dungeon นะครับ หน้าปกของเขาจะเป็นรูปของเจ้าด้วงนั่นเอง อันล่างสุดหรือเปล่า โอเคใช่ครับผม จะเป็นอันล่างสุดนี้นะครับ ของที่ drop นะครับก็จะเป็นอานโมซาซอเทค teleport แล้วก็กางเกงเทคนะครับ โอเคครับผมมาดูของที่พี่เตรียมมากันหน่อยนะ ก็จะมีชุดเทคที่พี่ใส่อยู่ครับหนึ่งชุดนะครับ armor อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า นะ แล้วก็ชุดเทคนะครับ armor อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ประมาณนั้น แล้วก็ยาสามัญนะครับ ปีกแมลงปอ น้ำ แล้วก็ยากันสลบนะครับสำคัญว่าต้องมีนะ เพราะมีบอสกบสองห้องเลยนะครับผม อ่าพอมาถึงนะครับผมเราจะไปลุยกันด้านล่างก่อนเลย เพื่อไปเอากุญแจนะครับ รู้สึกว่าห้องนี้ไม่ต้องใช้กุญแจนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้องนี้หรือเปล่า มันจะมีทางที่ต้องใช้กุญแจ อ่านี่ไง ซึ่งเราไปไม่ได้นะครับผม เราจะต้องลงไปด้านล่างก่อน เดี๋ยวเราไปลุยกันด้านล่างก่อนครับผม เพื่อไปเอากุญแจเนาะ จริงๆดูแผนที่ก็รู้ว่าแหละพี่พีไม่ต้องบอกหรอก <laughs> ทางนี้ อ่า ไป ถั่วต้มไหม ถั่วต้มครับ เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับมันจะมีห้องที่มีของพรีเมียมอยู่หนึ่งห้องนะครับ ก็คือห้องของเจ้างู ไททันโบอานะ พี่คงไม่พาเข้านะครับ มันก็คือของพรีเมียมมาแหละ ยังไงถ้าน้องจะเข้าก็จัดการเลย ก็คือห้องนี้นะครับนี่ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เออ ไปห้องนึง เออ ไปแยกนึง คือห้องนี้ นี่ห้องนี้นะครับ นี่เข้าไปในห้องนี้นะ เนี่ย เอาง่ายๆว่าดูแผนที่นะครับ เนี่ย ไอ้ห้องเล็กๆข้างล่างนี่แหละ เนี่ย เห็นปะ นี่นะครับ มันคือห้องของงู ในห้องงูนี้จะมีของพรีเมียมนะครับผม แต่พี่ไม่เข้าไป เพราะว่าอาวุธระยะไกลพี่ไม่ได้เอามาเลยนี่หว่า พี่เอามาแต่แต่ดาบใช่ปะเออ นั่นแหละถูกแล้ว เอามาแต่ดาบนะครับ ไม่มีอาวุธระยะไกลที่จะไปวิ่งฟันมัน กลัวมันตีสลบ มาห้องแรกนะครับ ห้องแรกจะเป็นห้องเจ้ากอมบี้ยักษ์นะครับ ให้เราอยู่มุมห้องนะครับ ถือดาบ แล้วก็ย่อตัวใช้มุมมองนี้นะ ดูโคตรเยอะเลยน้อง จะมีสองเวฟนะครับ เอา ไม่มา ยืนออกันทำไม เออแปลกเว้ย ดูแล้วมันก็แบบทั้ง damage ทั้งนิสัยก็เหมือนกับกอมบี้ตัวเล็กอะครับผม แต่แค่มันทำมาตัวใหญ่ให้เราตกใจเฉย แต่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เยอะมากคือเยอะขนาดนั้น มามา หมดครับผมมีแค่นี้เอง ต่อไป เราจะไปห้องถัดไปนะครับ ห้องนี้ไม่มีของพรีเมียมไม่มีอะไรเนาะ ห้องถัดไปเข้าห้องไหนวะ เดี๋ยวห้องนี้เข้าทางนี้ ใช่ไหม อ่าใช่ครับผม โอเคมาถึงห้องถัดไปแล้วนะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะห้องนี้จะเป็นห้องของ กบนะครับเป็นห้อง Jungle North ของกบกับอะไรสักตัววะแมงปอเหรอ มา ไล่ไล่ฟันกบกันเลยครับผม อ่าใช่ด้วยอ่าไหนวะกบอยู่ไหนวะโอ้โหตัวเบอเริ่มเลย ฟันฟันฟันเรียบร้อยครับผม ที่เหลือก็แมงปอ ไหนอีกวะ โอเคเรียบร้อยครับผม ถือว่า easy นะครับดันนี้ถือว่า easy เลยอะ ห้องกบจะมีของพรีเมียมนะครับ กล่องนี้หรือเปล่า อ่าใช่ครับผม ห้องกบนะครับก็จะมีอยู่กล่องเดียวนี่แหละเป็นของพรีเมียมเอ้าหลับทั้งนั้นน่ะน้อง โอเคเดี๋ยวรอให้ตื่นก่อน เดี๋ยวตื่นมาแล้วครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้นะคือแผนที่เอ้ยแผนที่คือกล่องพรีเมียมนะครับแล้วก็จะมีกล่องพรีเมียมอีกหนึ่งกล่องอยู่ใกล้ๆกล่องกุญแจนะครับก็คือตรงข้ามมันนี่แหละ ไปตรงข้ามกันถูกต้องไหม อ่าใช่ครับผม เลี้ยวซ้ายจะเป็นของพรีเมียม ตรงนี้ อ้าวไม่มีทางเข้าอะไรวะ นี่เหรอ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นของของพรีเมียม เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้แหละ ปึ๊บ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 อ่าไปครับผม นี่พรีเมียม เอ้า ของเทคเลยเหรอ อ๋อคือในแผนที่นะครับมันขึ้นว่าเป็นของพรีเมียมนะ แต่ว่า ดันนี้มันเป็นดันเก่าตั้งแต่สมัย สมัยที่ว่าของเทครองยังไม่มีไงเขาคงใส่ของเทครองมาในกล่องพรีเมียมนะครับซึ่งพี่เจออยู่ในกล่องพรีเมียมกล่องนี้นะมุมซ้ายล่างนะครับยังไงก็ต้องแวะมาเอาแหละ ต่อไปเราไปกุญแจกันเลยครับผม กุญแจเลี้ยวขวา อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย นี่นะน่าจะเป็นกุญแจนะ อ่าใช่ครับผม โอเคได้กุญแจมาแล้ว ให้มีของอันนี้ด้วยนี่หว่าของปกติเก็บไปด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าห้องที่เราเกิดมาแล้วกันครับผม อ่าเพื่อจะไปด้านที่มีประตูเนาะ โอเคครับ เมื่อเรากลับมาถึงจุดเกิดแล้วเราก็จะไปทางด้านนี้ เข้าไปทางด้านกลางๆนี่นะ น่าจะเป็นห้องนี่ ห้องนี้หรือเปล่า ที่มีกุญแจที่พี่พามาดูตอนแรกอะ ไม่ใช่อีก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห้องไหนวะ ไม่ใช่ อ๋อ ห้องนี้หรือเปล่า เพราะมันมีทางเข้าคล้ายๆกันสองทาง เลยงง นี่ไง ห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องของเจ้าคาโปสุคัสนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ ก็จะถึงเลย ถึงห้องเลย อ่า นี่ นี่ พอขยับไปครับผม เดี๋ยวเลย นี่นะครับ ใช้เป็นดาบไปเหมือนเดิม อยู่มุมห้องครับผม เปลี่ยนมุมมองแล้วก็ย่อตัวนะครับ อย่างนี้ เตรียมฟันรอครับผม รู้สึกว่าจะเป็นคาโปสุคัสที่เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม มันอยู่ไหนวะ เอ้า ไอ้ห่านี่ งับใคร งับใคร งับผิดคนแล้ว อยู่ไหนวะ เข้ามุมครับ เข้ามุม เข้ามุม มันมาตอนไหนวะ ไม่รู้ตัว เอ้ย นั่นไง เป็นการเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่นู่น อยู่นู่น มาดิ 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 มันงาบ มันงาบ เด็กตัวนึงน้อง อยู่ไหน มา ตัวนี้น่าจะถึกสุดนะครับ พี่โดนกัดหลายทีแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ มันยังไม่ตายอ่ะ มันอยู่ไหนวะ เอาตายแล้วนี่หว่า <laughs> เพราะว่าชุดเทคพี่บางไง ชุดเทคพี่ armor แค่พันกว่าเองนะ อ่า มีชิปนะครับ ใครอยากได้ก็มาเอาได้ เนี่ย ชุดเทค armor พี่แค่พันสามเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันเลย ห้องถัดไปจะเข้าทางนี้หรือเปล่า ถั่วต้มครับผมไปทางนี้ ไป ม้านี่มีทุกวันเลยนะน้อง เหมือนเขาเป็นวานปล่อยม้าเนี่ย อ้าวเลยอีกแล้วกู เลยมาสองแยกเลยอ่ะ เข้าทางนี้ ตรงไปสุดทาง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เลี้ยว อ่า ไปทางนี้นะครับ จะเป็นห้องของเจ้าอีกัวดอนนะครับผม อ่า อีกัวดอนนะ เดี๋ยวพี่ขอกินยาเพิ่มเลือดหน่อย มันตัวจะแดงๆไงรบกวน อ๋อ ไม่ได้กินยาเพิ่ม damage ตั้งแต่แรกเลยนี่หว่าเนี่ย ปะโถ นี่น่าล่ะ อ่ะมาครับผม เหมือนเดิม ใช้วิธีเดิมเลยนะครับผม ห้องนี้นะครับ มันจะ nerf ความเร็วเนาะ ทำให้เราวิ่งช้าลงนะครับ เราก็เลยไม่ต้องวิ่งซะดีกว่า เอ่อ ยืนรอมันแบบนี้แหละ สี่ตัวนะ น่าจะมีกี่ wave เนี่ย สี่ wave หรือเปล่า อ่ะ รอมันตรงนี้แหละครับ ไม่ต้องไปรอไกล ฟันรอเลยให้มันเดินเข้ามาหาคมดาบเองครับ เลือดพันสามเองฟันทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ดาบพี่ damage อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ จะบวก buff ทุกอย่างแล้วอ่ะ จะฟันเข้าครั้งละสองพันสามนะ ดูดิ ฟันทีเดียวร่างหายไปเลย บาบ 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 อีกหนึ่งชุดครับ มีทั้งหมดสี่ wave สี่ wave นะ สี่ wave ไม่ใช่สี่ wave สับ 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 โอเค จริงๆใช้วิธีถอยหลังฟันก็ได้นะครับ ยืนตรงกลาง แล้วก็ถอยหลังฟันประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ถอยหลังฟันอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย ถอยหลังอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โดนเหมือนกันนะครับ หรือใช้ปืนก็ได้น้องแล้วแต่ถนัด ปืนก็ได้ธนูก็ได้ โอเค ต่อมาเราจะมาเอาของเทคกัน นี่คือทางเข้าเวลของเทคนะครับ ของเทคหลักอะเมื่อกี้เราได้เทครองมาเนาะ วิ่งมาอย่างมั่นใจไม่ดูแผนที่ด้วย ทางไหน ทางไหน ขอดูหน่อยแล้วกัน เลี้ยวขวาไปอีกนิดนึง แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงตรง นี่ทางนี้ เป็นของเทคหลักนะครับ โอ้ อันนี้เลย เงี้ยวได้อะไร อ่า ได้เทค teleport นะครับ ตรงนี้เลยของเทค ต่อไปกลับไปที่ห้องอีกูดอนกันเลยครับ ในห้องของอีกูดอนนะครับ จะมีทางไปเอาของพรีเมียมอยู่ ก็คือทางนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่ามันต้องโดดลาวาไง พี่ได้ขออนุญาตผ่านนะครับ เพราะว่าในแผนที่ก็มีบอกอยู่เนาะ ตรงนี้นะครับนี่ ใครแบบว่าอยากได้ของพรีเมียมนะครับ ก็ไปเอาเนาะ แต่พี่ขอไปห้องต่อไปเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นห้องของเจ้า กบนั่นเอง เมื่อตอนต้นคลิปก็มีหนึ่งห้องเนาะ พี่มาถูกทางไหมเนี่ย อ่า ถูกต้องครับ ห้องกบแล้วก็จะไปเจอห้องบอสแล้ว ไป เอาซะงั้น เอาซะงั้น ห้องกบ ยาสลบต้องพร้อมนะครับ ยากันสลบต้องพร้อมนะ ไปครับเหมือนเดิม ฟันเลยอย่างเดียว ฟันไม่ต้องเลี้ยง กดยากันสลบให้ทันแค่นั้นพอครับผม อ๋อมันติดเทอร์โบด้วยน้อง แต่มันตายง่ายมากเลยอะ มามา มาเร็วๆก็ดี จะได้มารับผมดาบเร็วๆ มาครับ มาครับ ดูค่าสลบดีๆนะครับ อย่าขวางดิ เรียบร้อยครับผม ไปห้องบอสกันเลย ห้องบอสนะครับ จะเป็นบอสด้วงนะ โอเคครับ ใครมี quest Weekly Dungeon ก็อย่าลืมรับนะครับ เดี๋ยวดู buff ดิ buff หมดยัง buff ยังอยู่ครับผม ไป ใช้ดาบเหมือนเดิมครับผม บอสด้วงก็อย่างที่พี่เคยบอกเนาะ พี่จะพามันไปติดต้นเห็ดนะครับ โดยการพามันขึ้นเขาก่อน เขาลูกนี้ ใครมีปืนก็ใช้ปืนจะง่ายกว่านะครับ แต่พี่พี่แบบว่าพี่ยิงปืนไม่แม่นไง ก็เลยแบบไม่ชอบใช้ปืนนะ มานู่นแล้ว แล้วก็วิ่งไปเขาลูกนึง ไม่ต้องรีบนะครับ มีเวลาสิบห้านาทีเนาะ อ่าพอมางี้ปุ๊บ วิ่งไปที่เห็ดต้นนี้นะครับ อ่า มา มาล่อล่อมันให้มันติดเห็ดนะครับ ต้นเห็ดแล้วระหว่างต้นเห็ดกับหินอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ติดครับผมใจเย็น อ่า ล่อล่อมันอย่างนี้เนาะ ให้มันมาติดซอกนี้นะครับ เหมือนเดิมแหละ เจอด้วงทีไรพี่ก็พูดแบบนี้เหมือนเดิมนะ มาติดยัง ไม่ติดว่ะ ไม่ติดไม่เป็นไรครับผม วิ่งวนไปจนกว่ามันจะติดแหละ เดี๋ยวมันก็ติด มาทีไรมันก็ติดทุกทีแหละ แค่ติดช้าติดเร็วนะครับ ถ้ามีปืนก็ยิงใส่ไปเรื่อยได้น้อง มันจะได้แบบไวขึ้นเนาะ แต่พี่ต้องรอมันจนกว่ามันจะติดถึงจะไปฟันได้ไง แต่สำหรับพี่พี่ก็ว่ามันก็ประหยัดของดีนะ มีดาบเล่มเดียวก็ลงดันได้เลยนะ อ่า เป็นไงติดเรียบร้อยครับผม ติดแล้วเห็นปะ พอติดแบบนี้นะครับ ก็หาจังหวะฟันฟันตูดมัน เข้าไปฟันสักสามทีแล้วก็ออกมาเนาะ อ้าวหลุดแล้วไอ้ห่าเอ้ย ไม่เป็นไรพอหลุดแล้วเราก็รอใหม่ เดี๋ยวมันก็ติดอีก มันไม่ยากครับเนี่ยบ้านติดแล้ว เข้าไปฟันครับ เอาหลุดแล้วงานกรรม มา ถ้าใช้ดาบนะครับ เน้นอัพมาไอ้ melee damage จะเยอะนะ melee damage แล้วก็กินยาเพิ่ม buff นะครับ ไปช่วยให้ฟันได้แรงขึ้นเนาะ แต่ถ้าใช้ปืนก็อัพพวกน้ำหนักก็ได้นะครับ หรือว่าอัพพวก เลือดอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่จะอัพเลย มันติดแล้วล่ะเนี่ย ติดไหมเนี่ย มึงติดไหมเนี่ย มึงก็ติดยากติดเย็นยังเลยฮะ พอทำคลิปนี่ติดยากอย่างมาคนเดียวนี่ติดง่ายจัง มามาติด จะได้ฟันสักทีเถอะ จะได้ไปนอน ติดหรือยังเนี่ย ติดได้แล้ว ฟันแม่ง เนี่ยน้องฟันประมาณสามทีสี่ทีนะ พอมาเริ่มหันมาก็ถอยหนีมานะ เนี่ยมันติดแล้วล่ะเนี่ย มันติดแล้ว พยายามอย่าไปโดนมันตี มันตีแรงครับผม จะได้ไม่เปลืองเกราะเนาะ เนี่ย เข้าข้างหลังมันครับ ไปฟันตูดแดงๆมันนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออไม่ทันไม่ทัน โอ้โดนไปหนึ่งดอก ถ้าใส่ชุดเหล็กมันจะไวขึ้นนะไม่ใช่ชุดเหล็กชุดเทคแต่ว่า ไม่ได้เอาไม่ฟันเข้าไปไม่ฟันทั้งนั้นเข้าไปดูหน้าหน้ามันเฉย เอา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 มันหลอกมันหลอก โอ้เสียเวลาวะ เอาจริงละ ฟันฟันฟัน ขอจะกดตุ่มโจมตีผิดเรื่อยเลยวะ เป็นหมื่นสามครับน้อง เก้าพันแปดพันเจ็ดพัน หกพัน ห้าสี่สาม สองหนึ่งเรียบร้อยครับผม เนี่ยมันไม่ยากอะครับน้องพยายามใจเย็นๆเนาะ แต่พี่ก็มีบวกบ้างอะไรบ้างนะพี่ที่เกียจรอ โอเคนะครับก็จบกันไปสำหรับกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับผมเออเป็นไงครับผมได้ของเทคครบชุดหรือยังนะครับเทคคิเบิลโปรเซสเทคไรเฟิลน่าจะได้ครบแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะครับพี่พีขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันในซีรีส์ของเจ๊จ๋านามินะฮะ วันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ